ครับตีเต็มนี่โอ้ยมาแล้วยิงกางเี่ยวครับไันกางเขี่ได้ครับได้กลายที่ไปหมดีนีบอลพงลงมาหายลงมาแล้วตุ๊อ้แกริงโอ้โ้ยไหลอะไรไปไฟไกลเเอาเปลี่ยนให้ครับสวเทปลายยาว เพววื่อความบันเทิงเท่านั้นอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำห้ามลอกเรียนแบบเด็ดขาดหรือคิดว่าตัวเองดวงดีจะรออะไรไปกันเลยสิวะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมแห่ง789 Chanel กับเกม i m p e r i a l บุกค,ครับเกมสลอดค่ายพีจนั่นเองฮะวันนี้ก็อยู่กับค่ายเกมดีๆอย่าง Youfa TV88 เพื่อนๆคนไหนสนใจก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียวเวลาเราก็ลุยกันเลยครับงบเตรียมาไม่เยอะครับงบเสียมาไม่เยอะก็อัดไปเลยครับไม่แรกไม่เสียวเวลาแนนน่อ สายเสียงดวงครับไปครับเสียงดวงอาไม้เพื่อเมาครับไม่แนะนํานะครับติ๊กเดินสายกลางได้ครับแต่ผมขอเดินสายเสียงครับสิบไม้แล้วขอคูสิบสวยๆไปแบบว่าขอร้องโอเคเวนฟูไปครับไปครับติกต้องเดินสายกลางนะครับเสียงเราไม่มากครับเกมนี้ต้งกรจะเตือนต้อกาจะยโอเคสวย มาต้อยครับมันปัดมันดึงฮะปึ๊บหมาอะไรเกิ็ทำมามีอะไรเกิดขึ้นเลยสุขุบิ่งกังเที่ยวกังเที่ยวัปัดปึ๊บครับรอเป็นเช่เคยนะแสกเหรอแสกหมาสวยได้ไวได้เหมาครับแล้วไขครับสิบเต็มที่โอ้โห อุ้ยมาแล้วกิงอุ้งกขดเดียวครับทุกไหนกังเก็งก็ได้ครับที่ไหลไะไปหมดอเอ้สุกตาล่วงไป,ไปแล้วไปต่อครับปึ๊สวยครับมา่โชวกอไหมตเตอร์ไปเลยก็ได้นะโอ้ ปตาล่วงมาบอกครับกำไรแล้วครับเอาไปต่อยอดได้ครับต่อไปต่อครับไม่ค้อนใครแน่นะจีนฮะช่วงเวลาดีๆครับผมช่วงนี้ปลายสามโมงครับช่วงเวลาแจกครับท่ั้งกันในระดับเลยนะก็อัดเลยฮะมีกำไรแล้วอัดเลยครับถ้ามาอัดมา พอเดินทางสายกลางดีกว่าครับ,บ,บัไม้ค่อนข้างแพงนะงไปได่ห้าไม้ปุดยจบจบครับทางสายกลางครับมันจะแจกปึ๊บมาแลกเงียบมาแล้วหนึ่งมีเงียบมาละสองฮโอ้โหอยาบอกครับก็ได้แล้วดมดแต่เรากลับไปมาต่อยอดเราไม่กลัวครับตัดไปทิ้งไป ดิฟบอนยากเลยครับยาบเลยครับยาบเลยฮะยากยาบโอ้โวายยังไม่ช okay, ่วยอะไรด้วยโอ้โหเดินเชื่อแล้วไม่เจ็บปานหน้านะเพื่อนเอ๋ยโอ้เอาหน่อยปึ๊บมาตาลวงมาเถอะแย้มามาตาลวงมาพี่คอร์ลเฮ่ยมามาติ๊บติ๊บปูติ๊มาแล้วเอจจากไหนครับเอจจากที่ไหนฮะจะหาวายเปลี่ยนเป็นวายได้จากที่ไหนครับแย้มาสวย ขายขาดทายเลยนะอะไรยังมีกำไรอยู่ครับกำไรบวกขุดแล้วก็อัดแมงเลยฮะพอเริ่มขุดครับอัดมาทางสายกลางครับไป็นารสี่วงครับมขยันมันธาขอเดินทนะางสายกลางครับขออัดแมงเข้าด้วยนะฮะโว้ทำโว้สักโว้เลยครับถอดน,นี้ปึ๊บ รังติสุกไว้ครับโอเควปพูดแจ็คมาเต็มท้องกลางเขตเดี water, andal, ่ยวช่องสามที่ขอล่วงลงมาเฮ้ยสไตล์ลงมาแล้วสุขวิ้วแจ็คอีกฟาคิวคิวคิวโอ้ยไหลอะไรเบอร์นี้ไวไก่เลยเอาเปลี่ยนให้ครับสวยเอฟปลายยาวสุดจัดประหลัดบ่อครับช็อตนี้ปลัดตาออกกันกลับพอบอกว่าสุดเลยครับช็อตนี้ 8 Shit, ห้ายคู15กล้าเสียงกล้าตามครับไม่กล้าก็ไม่เกิดครับน้องๆฮะจัดไปครับซึ๊บสูบหวยไปดีกูอยากเกิดต้องกล้าครับผมเฮ้ยมาเข้าเข้าต้องติดไม่เข้าครับอยากเกิดต้องกล้าครับทำให้สดใจล้วตซิลินด้านล่างได้เลยครับต่อนะจับไปต่อครับ มาหมายปุ่นสแล้วอย่างเงียบเลยฮะอย่างเงียบปุ๊บเอออย่างเงียบโอเควีดูแจ็ไปปุ่แจ็ได้ครับหอมแล้วมันก็ให้ด้วยฮะจัดมาเงยเอาละชักการเงียบครับแจ็คสุกสิบสิบสิบโอ้สิบ็มไพ่โพส ครับท่านผู้ชมทั้ลายนะครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วยครับเพ่งเจ็ดแปดเก้าชฝากกดซับตาาั้งค่ายกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนครับนี่ขอตัวล,ลาไปก่อนครับบาย